สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
<laughs> มีอะไรเข้าตาเหรอครับ
โอ้ยไม่ได้มีอะไรเข้าตาแต่พี่กำลังดูรอยคล้ำใต้ดวงตาเนี่ยเจอรี่เห็นไหมอ๋อเนี่ยแหละมันเกิดจากอาการภูมิแพ้
อ๋อรอยคล้ำจากอาการภูมิแพ้เรื่องนี้มีวิธีรักษาทำให้รอยคล้ำนี้ลดน้อยลงได้ครับ
ใช่
โดยเราควรหลีกเลี่ยงการจับหรือขยี้ตา เพราะจะยิ่งทำให้เนื้อเยื่อบริเวณตาอักเสบมากขึ้นทำให้ขอบตาคล้ำไม่จางลงสักทีที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้าเพื่อไม่ให้แสงแดดและรังสี UV กระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ผิวหนังมากจนเกินไป ดังนั้นหากจำเป็นต้องเผชิญแดดแรงๆก็ควรสวมหมวกและแว่นกันแดดด้วยทุกครั้งรวมถึงควรดูแลตัวเองจากภายในด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำให้เพียงพอซึ่งจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นลดอาการคล้ำรอบดวงตาลงได้ครับและอีกเรื่องที่อยากจะแนะนำก็คือลองเปลี่ยนมานอนหมอนสูงบ้างนะครับจะได้ลดื
อ ม
ของเหลวที่มาสะสมบริเวณใต้ตาให้น้อยลงและช่วยลดอาการช้ำของใต้ตาลงได้บ้างครับ
ว้าว เคล็ดลับดีๆแบบนี้พลาดได้ยังไงทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกเจอรี่
เอาผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่มีอาการเนี้ยครับ
พี่รู้สึกดีมากๆเลยนะเนี่ยที่เจอรี่มีแบบเคล็ดลับอะไรดีๆก็มาแนะนำให้พี่ตลอดเลยอ่ะ
มีอะไรก็แบ่งปันครับพี่พึ่งก็แนะนำผมดีๆหลายเรื่องเหมือนกันครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ